บริษัทโพลีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาทุกรูปแบบ ร่วมกับเครื่องดื่มสตรีเอเนจีเอซ่า อร่อยให้พลังงาน น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บปลาร้าหนูว่าคู่โควิด ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของทีมงานในปีนี้ฤดูกาลนี้ครับ ภูมิใจนำเสนอ หัวหน้าสาวผู้นำทีมงาน คอนเสิร์ตร่วมสมัย จากสายเลือดนักสู้ผู้ทางฝัน ก่อให้เกิดเป็นผลงานสื่อหลากสีผู้สร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่ทั่วกาฬสินธุ์ศิลปินผู้ทำบุญผู้เสียงแขกหลักหลายเพลงให้กำลังใจรู้จักเป็นประธานคู่การให้ทันขัน ของรักเราที่มันหวานประสานใจ เสียงปรบมือดังๆให้ใหม่พัชรีครับแฟนๆครับ
ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อ กาฬสินธุ์ส่งเสียง ใหม่พัชรีสวัสดีค่ะ จุดดำตรงกลางหัวใจ มีไผสิหูแน่บ่ เป็นอย่างจังเที่ยวมาลอ มาตัวกันอยู่บ่เศร้า พักกันก็ได้แค่เจ็บอักเสบหัวใจข้างเรา จนไทยบ้านสาบ้านเบา ว่าเขาเป็นคนบ่ดี ก็เคยมีอยู่ดอกความหัก ต้องเจ็บหนักเพราะคนใจร้ายเห็นนอกเป็นงัวเป็นควายก็รู้โตนกันแม่ตี ถูกย้อนเพราะปากของเล็บ หัวใจเป็นแป้วทุกที กลายเป็นกุลสตรี ที่มีประวัติติดตัว ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อเพียงแค่ผ่านพ้องพบเจอกับพวกผู้ชายที่บอกจริงใจเอง คือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนหอดทางไหนเอง หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ เจ็บจำตรงกลางหัวใจ อยากให้อายซอยโลกได้บอกบอกขออย่างหลายดอกน้องขอแค่หัวใจอายนี้ ถ้าหากว่ากล้ายืนยันสิหักแท้นอนก็พร้อมยินดี ผู้หญิงหลายผัวคนนี้พร้อมยกชีวิตให้อายคน เดียว ขอเสียงคนโสดหน่อย เราได้ช่วยกันร้องนะคะ พร้อมกัน ป้า ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อ เพียงแค่ผ่านพักพบเจอกับพวกผู้ชายที่บอกจริงใจ คือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนหอดข้างใน หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ เจ็บจำตรงกลางหัวใจ อยากให้อ่างใส่โลกได้มอง บอกขออย่างหลายดอกน้องขอแค่หัวใจอ่างนี้ ถ้าหากว่ากล้ายืนยันสิหักแค่น้องก็พร้อมยินดี ผู้หญิงหลายผัวคนนี้พร้อมยกชีวิตให้อายคน เดียวผู้หญิงหลายผัวคนนี้ หมดทั้งชีวิตให้อายคน เดียว มีผัวเดียวมันไม่โก้มีเป็นโหลโก้จะตาย ไหนตายแล้วก็มาเอาบักนี่แหละมาเอาเอาไหม
เอาบักไหน
เอาบักที่ป๋า นี่ล่ะ
เอาปากันเห็นหยังสนะ
เอาปากันหายากินเบียร์แซ่บๆ
เอาทำทานสูผิดกันเพราะได้กินเบียร์ โอ้เป็นจังสั้น
ชีวิตครูมันสงบสุขโพดก็เลยหาเลี้ยงพิษกันเชอ
โอ้มาจังสั้นเชี่ยวนี้
เพราะได้ เพราะได้ซื้อเบียร์แซ่บๆมานั่งกินน้ำกันเลยนะ ไม่พัชรีสวัสดีค่ะ สิ่งเดียวไม่พัชรีกับลงแทบตักพี่น้องบ้านห้องสุภูสุคนสุกรรมสุฝ่ายบนลายสายเงาบุญหอนเงินเกี่ยวจากในเอี่ยวมาหาพอหาแม่ในมือนี้ขอบคุณไปยังทีมงานผู้จัดที่ให้โอกาสโดยการทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยได้มามอบความมอบความเสนานาเวทีให้พี่ให้น้องในค่ำคืนนี้และที่ขาดบ่ได้เลยกราบขอบพระคุณพี่น้องสุภูสุคนที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาให้กำลังใจทีมงานในมือนี้อยู่นำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายเมื่อนี้มาหาพี่หาดอกค่ะคุณโตขา
ครับผม
บ่ได้มีแต่แต่ล่องสิ่ง บ่ได้มีแต่แต่คอนเสิร์ต
แม่นบอกครับ
ยังมีลำก่อนประยุกต์และส่งไทยให้พี่ให้น้องยังมีลำเลืองต่อก่อนของน้องขอนแก่นมาฝากตอนพี่น้องพอ
ฝากตัวมีหอดลำเลือง
แมน
เมื่อนี้โยกันยาวๆหาชั่วโมงเต็มกับทีมงาน
แมนแล้วค่ะอยู่กันจะมาสอดแจกไปเลย
สมสื่อกับคำว่าคอนเสิร์ตร่วมสมัย
สอดแจก
ร่วมฮัก
สอดแจก
เอามาลำปานั้นบอก
บอกเขาเก็บไว้ที่สอดแจก
บอกเพื่อนให้ยัง
ตีสองอีกอุณหภูมิลดเด้
เออ
ผู้ใดจะไปอยู่หอดปานนั้นหีแข็งหมดเลย
ไม่ได้แข่งกันเยอะมากแท้
เออพี่น้องกับที่อ้วนยุ่นแล้วแล้วห้องผ่าเนาะ
เออ
แล้วบางหมอลำผู้ขาวขาวแล้วแล้วแล้ว มันเขียวเขาเขียวเขาแล้วเนี่ยเสียเบียวไม่พัชรีกราบขอคำว่าพี่น้องอีกรอบหนึ่งนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปเพราะว่าสิเป็นคำโตไหนกิริยาใดบนสุภาพกราบขออภัยพี่น้องไว้นำแน่มองให้เป็นศิลปะมองให้เป็นการแสดงมองให้เป็นการ entertain ด้านหน้าเวทีบอกพวกคนเขาแสดงหน้าเวทีให้พี่ให้น้องโอเคไหมคะ โอเคไหม แล้วไงจะเอากูอันที่กูไปลงแล้วก็ไปหน้ากูว่ากูบอกคำหยาบ เดามาเดามาถือมาขอกันแล้วมองให้เป็นศิลปะมองให้เป็นการแสดงโอเคนะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปทำการแสดงพี่น้องสามารถจับมือตั้งได้เป็นพัสลีได้กฎของใบพัสลีมีอยู่สองข้อ
เอาไม่กดพร้อม
แม่นนะ กฎข้อแรกพี่น้องเซลฟี่ถ่ายรูปขึ้นมาได้เลยไปพัสลีบริจาคโทรศัพท์ถ่ายรูปให้พี่ไอ้น้องเพราะว่าพี่น้องผู้มานั่งฟังหลอกฟังลำกับมีสิมานั่งถ่ายตะลุปอยู่นี่ไม่ได้ลองเพลงไม่ได้เราจักอย่าง
เออ
กฎข้อที่สอง
ข้อที่สองเป็นอย่างครับ
ข้อนี้ถ้าเกิดว่าเหตุว่าถือไปพัสลีฟ้องเลย
หัวกดเหล็ก
กฎเล็ก
ผู้ใดไม่เห็นตามฟองทันที
โอ้กัง
แม่นอย่างครับ
สำหรับใครที่ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอกรุณาใส่ฟิลเตอร์ด้วย
โอ้ยคำว่ามันกดอย่าง
คนขอนี่ว่าใดเดี๋ยวเขาจีว่าไม่บนสลีก็มันตรงปกที่สูมันจีว่า
เออ
เออเอาตามนี้เราคุณต้อง
ครับผม
โอเค Are you ready?
เย้
Are you ready? Let's go!